สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนมิถุนายนประจำปี 2568 กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีเลยนะคะ ถ้าคุณไม่รู้เวลาเกิดของคุณที่ชัดเจนเนี่ยดูแบบราศีได้นะ แต่ถ้าคุณรู้นะคะ รู้เวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดดูแบบลัคนานะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เป็นเดือนแรกนะหลังจากที่ดาว 3 ดวงนะคะ ดาวดวงใหญ่ๆเนี่ยมันย้ายนะคะ มีดาว 1 ดวงนะคะ ที่กำลังทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ ก็คือดาวเกตค่ะ ดาวหมายเลข 9 นะคะ ดาวเกตทับลัคนาราศีนะ ก็ จะเป็นความโชคดีนะ โชคดีมากกว่าโชคร้ายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เนี่ยคือไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ ดาวเกตค่ะ คุณหรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปแบบสถานที่โบราณโบราณนะคะ แบบบ้านเก่าอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าได้พบปะเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กสมัยเรียนนะคะ เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะ บางทีนัดชวนไปกินข้าวอย่างเงี้ย หรือว่าคุณมีเกณฑ์ได้กลับบ้านเก่านะคะ ไปเยี่ยมญาตินะคะ พบเจอบุคคลผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นสถานที่เก่าๆได้ พิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เก็บของโบราณอย่างเงี้ยนะ หรือว่าอยุธยานะคะ เมืองเก่าได้เช่นเดียวกันนะ เวลาดาวเกตทับลัคนาราศีนะคะ หรือว่าในช่วงเดือนนั้นๆที่ดาวเกตทับนะ คุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะสุงสิงกับใครมากสักเท่าไหร่นะคะ อยากที่จะปลีกวิเวก อยากที่จะอยู่ตัวคนเดียว อยากที่จะศึกษาหาความรู้บางอย่างนะคะ เจริญสติภาวนาสวดมนต์ไปวัดทำบุญนะคะ โอเค หนึ่งดาบ โอเค ขอ2ใบสุดท้ายนะคะ Judgment เนี่ย Judgment ขึ้นมานะ หมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์แบบมูเตลูนะคะ ทำการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์สัมฤทธิ์ผลด้วยเนี่ย ก็คือไพ่ Judgment นะคะ โอ้ แล้ว 6 เหรียญนะคะ ลิสก็เพิ่งเห็น 6 เหรียญก็ขึ้นมาอีก หมายความว่าคุณกำลังที่จะได้รับการเมตตาเอ็นดูนะคะ หรือว่าเวลาดาวเกตมาทับแบบนี้นะคะ คุณจะได้รับการเมตตาบางอย่างนะคะ มีคนมาอุปถัมภ์คุณ อุปถัมภ์ไม่ได้เป็นเรื่องเงินนะคะ บางทีสมมุตินะ คนที่จะไปสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ย คนสัมภาษณ์ก็บางทีจะให้การเอ็นดูคุณ เจ้านายให้การเอ็นดูนะคะ หรือว่าบุคคลในครอบครัวได้นะ โอเค ใบสุดท้ายนะคะ มีไพ่8ถ้วยนะคะ มี เกณฑ์ได้เดินทาง โอ้ยไพ่ขึ้นมาพลังงานนะคะดีนะคะ ขึ้นมาทุกด้านนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ เอาเรื่องไหนก่อน เรื่องไหนที่มันโดดเด่นที่สุดใช่ไหมนะคะ ก็เรื่องนี้แหละที่อลิสบอกเลยนะคะ คือเรื่องของดาวเกตนะคะ มาทับลัคนาราศี ปีนึงเนี่ยมันจะมาทับหนเดียวแหละนะคะ เพราะว่าดาวดวงนี้เนี่ยกว่ามันจะย้ายในแต่ละลัคนาราศีนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะคะ 2 เดือนกว่าๆนะนะ แล้วเนี่ยไพ่ Hierophant นะคะ ก็ขึ้นมา มันหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไหว้ขอพรได้นะคะ Judgment แล้วก็มีเกณฑ์สำเร็จผลด้วย โอเค 2 ใบนี้อลิสพูดไปแล้วนะ หรือว่าเกณฑ์ได้ศึกษาเล่าเรียนบางอย่างนะคะ ศึกษาไม่ได้ไปในมหาลัยอะไรแบบนี้หรือว่าในโรงเรียนนะ บางทีคุณอยากที่จะซื้อหนังสือมาอ่าน ศึกษาเรื่องบางเรื่องนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องธรรมะนะคะ ฟังพวกคำคมบอดแคสต์นะคะ ปรัชญาจิตวิทยาอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยไพ่ Hierophant นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องการงานบ้างนะคะ การงานขึ้นมาเนี่ยไพ่โดดเด่นก็คือไพ่ Magician นะคะ Magician ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่มันเกี่ยวกับงานใหม่นะคะ เรื่องใหม่ๆเกี่ยวกับสายงาน คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์ใน เรื่องบางเรื่องนะคะ เกี่ยวกับสายงานของคุณผู้ใหญ่โยนงานให้คุณนะคะ เนี่ยคือไพ่ Magician เลย แล้วทำให้คุณเนี่ยจะต้องศึกษาหาความรู้ หมายถึงว่าเกี่ยวกับงานใหม่นะคะ ที่คุณได้รับมอบหมาย มีไพ่7ถ้วยเนี่ยขึ้นมาด้วยนะคะ หมายถึงว่างานที่เยอะ โปรเจกต์ที่เยอะอาจจะทำให้คุณหัวหมุนได้นะคะ ทำงานไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพกับความเครียดด้วย เพราะว่ามีไพ่2ดาบเนี่ย ไพ่ของความเครียด ความสับสนนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจในเรื่องบางเรื่อง แล้วคุณยังคิดไม่ออกว่าจะตัดสินใจอย่างไรดีนะคะ แต่ท้ายที่สุดเชื่อว่าตัดสินใจได้ เพราะว่ามีไพ่1ดาบขึ้นมาเนี่ย มันคือไพ่ของคนที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะต้องทำอันเนี้ยแหละนะคะ จากการสับสนเป็นเวลายาวนานของคุณ ได้ทุกเรื่องนะคะ ไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมาอย่างเงี้ย1ดาบนะคะ กับไพ่การสับสนขึ้นมา2ดาบเนี่ยในเรื่องความรักนะคะ จะเอาไงดีไปต่อพอแค่นี้นะคะ เรื่องงานจะอยู่ต่อหรือยังไรนะคะ เอางานใหม่ดีไหมนะคะ หรือว่าเรื่องการลงทุน เรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของคุณก็ได้นะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจ เพราะมีไพ่ของเนี่ย1ดาบนะคะ ไพ่วิกตอรี่ ไพ่ของการเป็นอิสระก็ได้นะคะ ตัดสินใจเพื่อหลุดพ้นออกมาเป็นอิสระนะคะ ไพ่1ดาบค่ะ โอเค มีไพ่ของการงานนะคะ โอ้ มีไพ่6เหรียญนะคะ 6เหรียญเนี่ย คือการได้รับการเมตตา จริงๆไพ่ใบนี้นะ 6เหรียญมันเป็นไพ่เหรียญเกี่ยวกับเรื่องเงินใช่ไหมคะ แต่ว่ามันได้ถึง3อย่างเลยนะคะ ก็คือเรื่องการงานการเงินความรักนะ ถ้าเป็นไพ่ ถามเรื่องการงานเนี่ยหมายความว่าผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูนะคะลูกค้าให้การสนับสนุนนะคะเป็นลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าเจ้าประจำนะคะมาสนับสนุนคุณหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จนะคะตามคุณดีลงานกับลูกค้ารายนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จนะคะลูกค้ามาเซ็นสัญญาปิดจ็อบได้นะคะสำเร็จเลยถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะหมายความว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ของบางอย่างนะคะของขวัญของฝากของที่ถูกใจนะคะการได้รับเงินนะคะจากใครบางคนคนในครอบครัวคนรอบข้างนะคะเงินในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะโอนให้คุณฟรีๆนะหมายความว่าจากการทำงานของคุณเนี่ยแหละนะคะคุณอาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะหรือว่าได้เงินมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะหรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้บริจาคทานนะคะบริจาคทานให้กับ สัตว์เลี้ยงนะคะบริจาคทานให้กับผู้คนยากไร้ได้นะคะ6เหรียญเนี่ยมันคือไพ่ของความเมตตานะคะเมตตาเอ็นดูนะคะหรือว่าเป็นไพ่ของการบริจาคได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนใครที่กู้เงินนะคะกับสถาบันธนาคารอยู่ตอนนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติเนี่ยนะคะคือไพ่6เหรียญนะโอเคมาดูไพ่10เหรียญกันบ้างนะคะเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันเป็นเหรียญที่ดีหมดเลยนะให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีไพ่10เหรียญนะคะกับ6เหรียญขึ้นมา10เหรียญเนี่ยเป็นเงินก้อนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากการทำงานนะคะแต่มันมาจากการทำงานได้ไหมได้แต่ว่าส่วนใหญ่มันมาจากเงินที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะเช่นมรดกเนี่ยเวลาอลิสพูดมรดกทีไรนะก็จะมีคนมาคอมเมนต์ทุกทีนะคะทุกลัคนาราศีเลยฉันไม่มีเงินมรดกนะคะพ่อแม่ไม่มีอะไรมาให้แต่ว่าก็อันนี้เป็นการเปิดภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ทุกใบมันก็จะมีความหมายมันก็จะต้องพูดภาพรวมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้รอกองมรดกอะไรก็ไม่ได้คุณก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยแต่ว่าสมมุติใครเนี่ยที่กำลังรออยู่เนี่ยได้เพิ่งสูญเสียแฟนไปอย่างเงี้ยนะคะกำลังรอเงินก้อนเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ได้นะคะเงินจากกรมธรรม์นะคะเงินจากการขายที่ดินนะคะเงินจากการขายทรัพย์สินใหญ่ๆนะหรือว่าเงินจากการหย่าร้างจากการสูญเสียนะคะจากการจากเป็นจากตายเนี่ยได้นะคะหรือว่าเงินสินสอดทองมั่นอย่างเงี้ยได้นะคะคือ10เหรียญเนี่ยคือส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากการทำงานนะคะซะส่วนใหญ่นะหรือว่าได้รับการอุปถัมภ์จากใครบางคนนะคะได้นะ10เหรียญค่ะ มา3ถ้วยนะคะมาในด้านความสัมพันธ์กันบ้างความสัมพันธ์ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าฉันชู้สาวอย่างเดียวนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ถูกชักชวนจากเพื่อนฝูงนะคะไปทำกิจกรรมบางอย่างแฮงเอาท์สังสรรค์กันนะคะบางทีคิดว่าคุณไม่ค่อยอยากจะไปสักเท่าไหร่นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ดาวเกตเนี่ยมาทับลัคนาราศีไหนนะคุณก็ บางทีอยากจะอยู่ปลีกวิเวกตัวคนเดียวนะคะ ไม่อยากสุงสิงกับใครในช่วงนั้นนะคะ แล้วสิ่งนี้ทำให้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดได้นะคะแต่คุณก็มีเกณฑ์ตัดสินใจแหละนะคะ ว่าจะไปหรือไม่ไปอันนี้แล้วแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎเลยพลังงานไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะเนี่ยมีคนมาชักชวนคุณเนี่ยคือไพ่7ถ้วยนะคะ เป็นความด้านความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีใครแวะเวียนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ แต่คุณก็ยังดูดูกันไปอยู่นะคะ หมายความว่าคุณก็อาจจะศึกษากันได้ แต่ก็ยังไม่ได้ตกลงนะคะ ที่จะแบบคบกันอะไรกันนะคะ เป็นการดูดูกันไป เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ judgment ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ มันคือสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไร บางทีอาจจะบอกเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ สมมุติว่าคุณเนี่ย ไปสมัครงานอย่างเงี้ย คุณไม่คิดหรอกว่าคุณจะได้บริษัทนี้นะคะ แล้วคุณก็ได้เฉยเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในด้านความรักนะคะ ก็จะบอกเสมอเวลาไพ่ judgment มันขึ้นมานะ มันหมายความว่า คนที่เข้ามาเนี่ยมักจะไม่ตรงสเปคคุณนะคะ หรือว่าเข้ามาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เข้ามาให้คุณเลือกนะคะเนี่ยมันมีไพ่7ถ้วยนะ คือเข้ามาให้คุณเลือกเนี่ยถ้วยนะคะ คือความสัมพันธ์ความรักแล้วมันมีตั้ง7ถ้วย แล้วคุณก็เลือกไม่ถูกนะ มันมีความสับสนนะคะ7ถ้วยขึ้นมา2ดาบขึ้นมาเนี่ย มันคือความสับสนการลังเลบางอย่างนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นะ มีไพ่8ถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เกณฑ์ได้ห่างไกลครอบครัว ไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ ทำงานยุ่งหัวหมุนเนี่ยนะคะ เพราะมีไพ่เนี่ยของเมจิกเชียนแล้วก็7ถ้วยขึ้นมา 8ถ้วยเนี่ย คือบางทีต้องละทิ้งถิ่นฐานนะคะ ส่วนใครที่กำลังรอที่จะโยกย้ายอย่างเงี้ย คุณก็มีเกณฑ์นะคะ เพราะมีไพ่เมจิกเชียนเนี่ย คือไพ่ของการงานใหม่นะคะ ไพ่ของการโยกย้ายเนี่ย คือไพ่8ถ้วย ละทิ้งที่เก่านะคะ บริษัทเก่ากลุ่มคนเก่าๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เพราะมันมีไพ่ของการเรียนรู้ ไพ่ไฮโรแฟนเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ เริ่มต้นกับที่ใหม่สิ่งใหม่ได้นะคะ หรือว่าบางทีเป็นงานเดิมก็ได้นะคะ แต่หมายความว่าบริษัทอาจจะโยนงานใหม่ๆมาให้คุณ แล้วทำให้คุณจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนงานนั้นๆค่ะนะ อลิสพูดทุกใบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยถามว่าไพ่พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ มันเป็นเกณฑ์ที่แบบดีนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างดี ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้ว อย่างที่บอกค่ะ ดาวเกตเนี่ยทับลัคนาราศีเป็นผลดีมากกว่าผลเสียอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีไพ่ของความเครียดเนี่ย ระวังเรื่องความเครียดนิดนึงนะคะ มีไพ่2ดาบขึ้นมานะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎขอบคุณค่ะ